ตอนไวรัสเจาะระบบ ทำไม password อีเมลของเราใช้ไม่ได้ล่ะ เข้าตั้งหลายครั้งแล้วก็ไม่ได้ เฮ้ย เป็นอะไรท่าทางหงุดหงิดเชียวนะ อีเมลของฉันถูกล็อกนะสิ ก็ตั้งแต่ฉันเช็คอีเมลที่นาย forward มาหาฉันเมื่อวานน่ะ พอมาวันนี้ก็เข้าไม่ได้เลยละ อ้าว จริงเหรอ ฉันไม่เคย forward อะไรให้นายเลยนะ เอ๊ะหรือว่าจะเป็นไวรัสใช่แน่ๆเลย หรือไม่ก็โดนเจาะระบบแอบใช้ account ทำให้เราซึ่งเป็นเจ้าของเข้าไม่ได้ ผู้ใช้สมัยนี้คงต้องมีความรู้บ้างละนะ ไม่งั้นจะดูแลตัวเองไม่ได้ จำไว้ว่าถ้ามีอีเมลแปลกๆมาหาก็อย่าเปิด อย่าคลิกลิงก์หรือไฟล์แนบ เพราะอาจจะเป็นไวรัสทำให้เครื่องและข้อมูลเราเสียหาย เวลาไปนั่งใช้คอมพิวเตอร์ที่ร้านอินเทอร์เน็ตก็ต้อง log out ทุกครั้ง เวลาตั้งรหัสผ่านก็อย่าตั้งง่ายเกินไป นี่เราเห็นนายแปะ password ไว้ที่บนโต๊ะอีก อะไรเนี่ย เยอะนะเนี่ย ดีนะที่นายบอก ไม่งั้นเราคงนั่งงงหาสาเหตุทั้งวันเลยอ่ะ ขอบใจนะเพื่อนเกอ <laughs>